หากคุณยังไม่เคยวิ่ง ไม่คิดที่จะวิ่งออกกำลังกาย หรือเคยยอมแพ้ให้กับการวิ่งมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ถึงเวลาแล้วที่เราต้องคิดใหม่ เพราะผลวิจัยเผยว่าแค่วิ่งวันละ ห้า นาทีเป็นประจำ จะช่วยลดความเสี่ยงโรคร้ายได้มากมาย แถมยังยืดอายุขัยได้ไม่ต่ำกว่า สาม ปี นอกจากนี้นักวิจัยยังได้ค้นพบว่าประโยชน์ของการวิ่งเป็นประจำทุกวันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเร็วในการวิ่ง ระยะทางในการวิ่ง หรือระยะเวลาที่วิ่งเลยแม้แต่น้อย แต่แค่วิ่งให้ได้วันละ ห้าถึงสิบ นาที ก็จะช่วยลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจได้มากถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ วันนี้เราเลยจะมาบอกประโยชน์ ห้า ข้อของการวิ่งวันละ ห้า นาทีให้ทราบกันครับ ข้อที่หนึ่ง ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ การวิ่งจะช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบสูบฉีดเลือด ช่วยกระตุ้นการเต้นของหัวใจ รวมทั้งช่วยขยายปอด เพิ่มออกซิเจนในเลือด ส่งผลให้หายใจโล่งสบายมากขึ้น ซึ่งก็จะทำให้ระบบหลอดเลือดหัวใจทำงานได้อย่างคล่องตัว ลดการติดขัดของหลอดเลือด อันเป็นปัจจัยต้นๆของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจนั่นเองครับ ข้อที่สอง ช่วยลดความดันโลหิต อย่างที่บอกครับว่าการวิ่งเป็นการเน้นกระตุ้นการทำงานของหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งผลจากการศึกษาจากสมาคมโรคหัวใจแห่งสหรัฐอเมริกาก็พบว่าประโยชน์ของการวิ่งวันละ ห้า นาทีเป็นประจำ สามารถช่วยลดความเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูง โรคคอเลสเตอรอลในเลือดสูง และโรคเบาหวานได้อีกด้วยครับ ข้อที่สาม ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ลดเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์ การออกกำลังกายด้วยการวิ่งจะช่วยกระตุ้นการเต้นของหัวใจ การสูบฉีดเลือด และจะเปิดโอกาสให้เรามีออกซิเจนไปเลี้ยงสมองมากขึ้นด้วย จากการศึกษาเผยว่าการออกกำลังกายให้ใจเต้นเร็ว เช่นการวิ่งออกกำลังกาย จะช่วยให้เลือดและออกซิเจนไหลเวียนผ่านสมองได้อย่างเต็มที่มากขึ้น ส่งผลดีต่อสมองส่วนฮิปโปแคมปัส ซึ่งก็เป็นสมองส่วนที่ทำหน้าที่เรียนรู้และจดจำนั่นเองครับ ก็เลยจะทำให้เราลดเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์ได้ ข้อที่สี่ ช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น การวิ่งจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขออกมา ทำให้นักวิ่งรู้สึกสดชื่น ผ่อนคลาย หายจากความตึงเครียด จนในที่สุดก็อารมณ์ดีขึ้นได้นั่นเองครับ ข้อที่ห้า นอนหลับได้ดีขึ้น เหตุผลที่ทำให้เรานอนไม่หลับ อาจเป็นเพราะร่างกายเรายังไม่เข้าที่เข้าทางก็เป็นได้ครับ ดังนั้นควรอย่างยิ่งที่เราจะใช้การวิ่งช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกาย ทำงานอย่างเป็นระบบมากขึ้น และเมื่อฮอร์โมนในร่างกาย นาฬิกาในร่างกาย ถูกจัดระเบียบด้วยการวิ่งออกกำลังกายแล้ว เราก็จะนอนหลับได้สนิทมากขึ้นกว่าที่เคยครับ ใครที่กลัวกับการวิ่ง เพราะไม่เคยวิ่งได้นานเลยสักครั้ง ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องสนใจเรื่องเวลาอีกแล้วนะครับ ขอให้ได้วิ่งในทุกๆวัน วันละอย่างน้อย ห้า นาที ก็ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ กลุ่มงานสุขศึกษา โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวัสดีครับ